สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำนะครับ โปรแกรมตัดต่อวิดีโอที่น่าใช้อีกโปรแกรมหนึ่งนะครับชื่อว่า openshot video editor นะครับ ซึ่งเราจะต้องเข้ามาดาวน์โหลดโปรแกรมนี้นะครับในเว็บที่ชื่อว่า openshot dot org นะครับให้เราเข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ openshot dot org แบบนี้นะครับก็จะเห็นปุ่มดาวน์โหลดอยู่ตรงนี้ครับหรือดาวน์โหลดข้างบนนี้ก็ได้นะครับ คลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ พอเราคลิกไปที่ดาวน์โหลดนะครับก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ Windows นะครับ หกสิบสี่ bit Installer นะครับ เราก็มาที่ปุ่มนี้ครับ คลิกไปที่ดาวน์โหลดนะครับเวอร์ชันตอนนี้ก็คือ วี สองจุดหกจุดหนึ่ง นะครับก็คลิกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะถามเราว่าจะเซฟไฟล์ติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับผมก็จะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปก็แล้วกันนะครับกดเซฟครับ พอกดเซฟเสร็จนะครับรอสักครู่นะครับไฟล์ก็ประมาณหนึ่งร้อยกว่าเมกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งนะครับแล้วก็ทดลองใช้งานกันครับ อ่าโอเคนะครับเมื่อทำการดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองติดตั้งไปพร้อมๆกันนะครับผมก็จะทำการคลิกครับ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่ม Run ครับ จากนั้นนะครับสเต็ปแรกก็จะเป็นการเลือกภาษานะครับเราก็เลือกเป็น English นี่แหละนะครับก็กดปุ่มโอเคต่อเลยครับ สเต็ปที่สองนะครับ I accept นะครับ the agreement นะครับให้ติ๊กลงไปนะครับตรง I accept นะครับแล้วก็กดปุ่ม next ครับ จากนั้นนะครับก็จะเป็นการติดตั้งนะครับว่าจะเอาไปไว้ที่โฟลเดอร์ไหนนะครับเราก็กด next ต่อได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับถ้าต้องการให้สร้าง shortcut นะครับที่ Desktop นะครับแล้วก็ติ๊กลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดปุ่ม next ครับ จากนั้นก็จะมีปุ่ม install ปรากฏขึ้นมานะครับเราก็คลิกไปที่ install เลยครับ แล้วก็รอให้ติดตั้งให้เรียบร้อยครับ